เอาละฮะท่านผู้ชมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่หลงเข้ามาดูอีกแล้วนะ <laughs> วันนี้เราจะมาดูอัปเดตใหม่นะ มันก็ไม่เชิงอัปเดตใหม่เป็น spoil แล้วกันเนาะก็แบบมันมีภาพหลุดมาอะไรเงี้ยนะก็มาเตรียมพร้อมรอสำหรับอัปเดตใหม่กันดีกว่านะผม และสำหรับสิ่งที่หลุดมาเนาะอย่างแรกเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ ร้านค้าใหม่นะครับผมเป็นร้านค้าหมีแล้วก็เหมือนจะเป็นที่คราฟแบบว่าผมไม่รู้ว่าอันเดียวกันหรือเปล่านะว่าไอ้ร้านหมีเนี่ยเป็นที่คราฟหรือเปล่าแต่ดูจากทรงแล้วก็เหมือนเป็นที่ทำอาหารแล้วก็เอาไว้คราฟของด้วยเหมือนกันนะ มีเจ้าหมีตัวนี้นี่น่าจะคราฟของรวมเป็นที่คราฟของทั้งหมดเลยนะ จากที่เดานะครับผม <laughs> แล้วก็ข้างในร้านค้าเนี่ย จะมีอะไรนะมันก็ไม่เชิงร้านค้านะเป็นว่าเหมือนว่าเอาไว้แลกของอะไรเงี้ยนะครับก็คือมันจะมีของหลายอย่างมากเลยนะผมแล้วผมก็ไม่รู้ว่าแบบว่า มันจะมี เอาของพิเศษเนี่ยมันมีเยอะแยะเลยนะแต่เอาแบบหลักๆเลยนะจะแบบเข้าใจง่ายๆนะครับผม โอ้โหตัวอะไรวะนะ <laughs> ผึ้งยักษ์เอาเป็นว่าหลักๆเลยก็จะมีแบบพวกสปริงเกอร์ใหม่นะครับผมเป็นสปริงเกอร์ใหม่ แล้วก็จะมี เขาเรียกว่าของอะไรไม่รู้นะมีสปริงเกอร์ใหม่แล้วก็เอาหลักๆก่อนก็คือสปริงเกอร์ใหม่ๆแล้วก็มีเมล็ดพันธุ์ใหม่ๆนะผม แบบ ดูแล้วนะมันเหมือนให้เอาแบบทานตะวันไปแลกนะผม มันอาจจะแพงกว่าทานตะวันก็เป็นได้นะครับผมนะแต่จากที่ผมดูนะครับผม เดี๋ยวนะ จากที่ผมดูนะ ผมคิดว่านะที่มันเอาไปแลกเนี่ย มันไม่อาจจะไม่ใช่ดอกทานตะวันนะท่านผู้ชมอาจจะเป็นแบบเมล็ดนะเพราะว่าผมเคยไปดู เหมือนอันนี้นะผมเนี่ยเป็นตัวอย่างนะผมจะเห็นได้ว่ามันเป็นรูปเมล็ดนะมันไม่ใช่ว่าเป็นรูปผลไม้ที่เป็นดอกต่างๆเป็นดอกอะไรเงี้ยแต่ว่ารูปจากรูปเนี่ยมันเป็นรูปเมล็ดเลยนะผมอาจจะเป็นเมล็ดนะที่จะเอาไปแลกได้เนี่ยเราอาจจะต้องไปหาเมล็ดมานะสำหรับต้นที่เราปลูกไว้แล้วเนาะก็น่าจะมาแลกไม่ได้หรอกครับ คิดว่านะอาจจะไม่ใช่เป็นเอามาดอกมาแลกนะถ้าเอาดอกมาแลกเนี่ยมันก็จะแลดูง่ายเกินไปนะครับ และจากความสมเหตุสมผลทั้งหมดแล้วก็จากรูปภาพที่ได้มานะคิดว่าน่าจะเป็นเมล็ดนะครับผมน่าจะต้องเอาเมล็ด จาก รูปที่เขากำหนดไว้นะของที่เขากำหนดไว้เนี่ยเอามาแลกของอีกทีหนึ่งนะ ก็จะมีของใหม่นะอันนี้มันอะไรซันคออะไรไม่รู้นะแต่ดูแล้วเนี่ยมันน่าจะดีกว่าเดิมเยอะ ก็อาจจะดีกว่าเดิมมั้งก็ต้องรอดูกันต่อไปนะผม แต่ผมว่าจะต้องมีสักเมล็ดหนึ่งนะที่แพงกว่าเขาเรียกว่าดอกทานตะวันอย่างแน่นอนนะแล้วก็เจ้าตัวนี้นะผมไม่รู้ว่ามันเป็นของตกแต่งหรือว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงใหม่นะแต่อาจจะ คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะ แต่โอ้โหสัตว์เลี้ยงอะไรครับที่จะต้องใช้เมล็ด ทานตะวันนะเอาไปแลกเลยนะครับผมโห มันต้องเป็นอะไรที่โหดมากแน่ๆเลยนะ <laughs> นี่ก็คือ ในเรื่องของสัตว์เลี้ยงเนาะแล้วก็มีแบบเมล็ดพันธุ์ใหม่ๆนะ เอ้ยไม่ใช่สัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงมัน ผมก็ไม่รู้ว่าสัตว์เลี้ยงจริงหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคือมีเมล็ดพันธุ์แล้วก็มีสปริงเกอร์นะครับนี่คือแน่ๆส่วนความสามารถ ของสปริงเกอร์นะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะต้องรอดูกันต่อไปเหมือนเดิมนะผมแต่ ก็จะมีแบบมีผลไม้ต่างๆแต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยมันจะเป็นผลไม้หรือว่าเป็นเมล็ดกันแน่นะ อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะใช้เมล็ดนะท่านผู้ชมเพราะว่าจากรูปเนี้ยมันเป็นรูปเมล็ดนะ เดี๋ยวรอดูอัปเดตอีกทีหนึ่งนะแต่จากที่ผมเดานะคิดว่าน่าจะเป็นเมล็ดนะ แล้วก็มีสปริงเกอร์นะผมเอาไปแลกเป็นสปริงเกอร์ใหม่ ส่วนความสามารถที่ผมก็ไม่รู้นะเดี๋ยวผมเอาไปแปลสักครู่นะครับผม เอาละครับจากที่ผมแปลมาเนาะก็เหมือนแบบ จะมีโอกาสทำให้อุณหภูมิลดลงอะไรประมาณนี้เนาะ ก็เหมือนอารมณ์ว่า ทำให้มีโอกาสที่จะติดน้ำแข็งมากขึ้นอะไรประมาณนั้นนะ ก็ถือว่าไม่ค่อยได้ดีมากเท่าไหร่นะแต่ที่ดูเหมือนจะดีก็คือนี่เลยนะครับผมเป็นสปริงเกอร์พริกนะ <laughs> เป็นสปริงเกอร์พริกนะแล้วก็มีสปริงเกอร์แตงโมนะผมโอ้โห นะอันนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะผมเพราะว่ามันใช้ master สปริงเกอร์นะ ถ้ามันใช้ master สปริงเกอร์เป็นส่วนประกอบเนี่ยผมบอกเลยว่ามันจะต้องดีนะเดี๋ยวเอาไปแปลอีกทีหนึ่งนะ <laughs> ความสามารถก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมเอาละครับแล้วผมก็ได้ไปแปลมาเป็นที่เรียบร้อยนะ แล้วรู้สึกว่าสปริงเกอร์พริกเนี่ยจะเพิ่มโอกาสกลายพันธุ์ของพืชประเภทเผ็ดอย่างมาก <laughs> ระยะเวลา 2.5 นาที อ๋อ ก็คือ ฮะ ผมก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีหนึ่งก็คือมันก็จะเหมือนสปริงเกอร์ธรรมดาเลยนะเอ้ยทุยเหมือน master สปริงเกอร์นะครับก็คือทำให้มีโอกาสกลายพันธุ์แต่ว่าถ้าเราเอาไปติดกับพืชที่มันเผ็ดนะ อย่างเช่นพริกเนี่ยสมมุติว่าเป็นพริกนะเราเอาสปริงเกอร์พริกเนี่ยไปติดให้กับต้นพริกนะแล้วมันก็จะมีโอกาสที่เมล็ดผลพริกเนี่ย มันจะติดกลายพันธุ์ได้ดีกว่า ติดกลายพันธุ์ได้ดีกว่าการใช้ master สปริงเกอร์ธรรมดานะโอ้ แต่ว่าจะ เป็นประเภทเผ็ดนะก็ค่อนข้างแปลกนะครับผม แล้วก็มี <coughs> สปริงเกอร์แตงโมเนาะ จะเพิ่มขนาดของพืชประเภทหวานโอ้โห คือที่จริงผลไม้แทบทุกชนิดมันก็จะหวานอยู่แล้วเนาะ แตงโมเนี้ยโอ้โห ถ้าใช้สปริงเกอร์นี้กับแตงโมนะ moon melon อะไรเนี้ยอาจจะลูกโคตรใหญ่กว่าเดิมก็ได้ <laughs> น่าสนใจนะครับผม โอเค สรุปนะสำหรับร้านค้านะครับผมสำหรับร้านค้า ร้านค้าใหม่นะก็จะมี ในเรื่องของสปริงเกอร์ใหม่แล้วก็ เมล็ดพันธุ์ใหม่ส่วนสปริงเกอร์เนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นสปริงเกอร์แปลกๆนะผม <laughs> จะเป็นสปริงเกอร์แปลกๆนะผมส่วนเมล็ดพันธุ์ใหม่เนี่ย ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะว่าราคามันจะเป็นอย่างไรนะน่าสนใจน่าสนใจ ในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ใหม่นะส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจเลยนะผมไอ้ที่มันเอาดอกทานตะวันไปแลกเนี่ยหรือว่าเมล็ดพันธุ์ตะวันก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าเป็นสัตว์เลี้ยงจริงหรือเปล่าด้วยแต่ว่าที่แน่ๆครับผมสำหรับสัตว์เลี้ยงนะ นี่นะผมเจ้านกฮูกนะเจ้านกฮูกย่าง <laughs> ผมไม่รู้ว่าความสามารถของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะ อาจจะคล้ายๆนกฮูก แดงอะไรพวกนี้มั้ยนกฮูกธรรมดาที่เพิ่ม EXP นะ ก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าดูจากทรงแล้วดูจากที่มันมี cooldown นะครับผม มันน่าจะมี skill ที่ ไม่เหมือนกับนกฮูกทั่วไปนะผม อาจจะเป็นไปได้ว่านะอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาเนี่ย จะ เขาอาจจะมี skill ในการ สร้าง buff พิเศษอะไรสักอย่างหนึ่งนะผมแล้วผมจากที่ผมไปดูข่าวๆมาก็รู้สึกว่า มันเนี่ย จะแจกนะสำหรับคนที่ on อยู่ในเกมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ สำหรับ ก่อนอัปเดตเนี้ยก็ให้เข้าไปรอกันในเกมนะเผื่อเขาจะแจกมาฟรีคนละตัวอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> สำหรับเจ้านกฮูกย่างนะครับผมส่วน skill นะถ้าให้ผมเดานะผมเพราะว่าอย่างแรกเนี่ยนะมันมีการหลุดของอัปเดตเกี่ยวกับ buff ใหม่เนาะ buff ใหม่ที่จะเข้ามาก็คือภูเขาไฟนะผม แล้วก็จากที่ผมได้ดูอะไรมาทุยดูอะไรมา <laughs> ดูอะไรมานะผมก็เหมือนจะมี buff ไหม้นะผมbuff ไหม้แบบผลไม้ไหม้และกลายเป็นสีดำอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> ก็จะมีภูเขาไฟเนาะไปบัฟภูเขาไฟอะไรอย่างงี้นะผมก็ขอเดานะอันนี้เดานะผมว่า เขาเรียกว่า เจ้านกฮูกย่างเนี่ย ก็จะ มีความสามารถในการทำให้ผลไม้นะมีโอกาสติดไหมอะไรงี้หรือเปล่านะสำหรับ เจ้านกฮูกย่างนะผม เพราะว่ามันก็ค่อนข้างไหม้อะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็เดาไปเรื่อยนะผมแต่ว่าผมว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงนะผม แล้วก็ที่แน่ๆก็คือมีบัฟใหม่มานะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะผมเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็คือเกี่ยวกับ cooldown นะ คือมันจะมีข้อมูลให้บอกนะเพราะว่าตอนแรกค่อนข้างที่จะยุ่งยากเลยนะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยใช้ skill ไปหรือยังนะหรือว่า cooldown เนี่ยมันเหลือเท่าไหร่นะผมก็จะมีส่วนเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เราได้รู้แล้วนะว่า cooldown ของสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยใช้เหลือเท่าไหร่นะหรือว่าใช้ไปหรือยังอะไรแบบนี้นะผมและจากที่ดูนะ สำหรับเจ้าราชินีผึ้งนะเหมือนจะได้รับเหมือนจะปรับหรือเปล่าแบบปกติมันอุ้ยเชี่ย <laughs> ปกติมัน30นาทีนะท่านผู้ชมปกติมัน30นาทีอ่ะแต่ตอนนี้มันจากภาพเนี่ยมันเหลือประมาณ22นาทีนะเหมือนเขาจะปรับบัฟให้มันนะผม <laughs> เหมือนเขาจะปรับบัฟให้มันนะ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะผมสำหรับอัปเดตที่ใกล้จะถึงแล้วนะสำหรับคืนนี้เลยนะน่าจะมาคืนนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปในเกมเพื่อรอนกฮูกย่างเนาะส่วน แล้วก็จะน่าจะมีหิ่งห้อยด้วยนะอันนี้คือแบบสรุปอัปเดตคร่าวๆเนาะ เตรียมพร้อมสำหรับอัปเดตคร่าวๆนะผมเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เขาปล่อยมาเนี่ยให้เรารู้เนี่ยมันก็จะเป็นแค่บางส่วนเนาะแต่ว่ามันก็จะมีส่วนที่เขา ไม่ได้ปล่อยให้หลุดมาเนาะ แต่ที่แน่ๆนะ หิ่งห้อยยังไม่มาเลยนะผมคิดว่าน่าจะมารอบนี้นี่แหละครับ สำหรับหิ่งห้อยนะแล้วก็จะมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่อีกตัวหนึ่งนะผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าจะเป็นเหมือนเป็นผึ้งเหมือนกันนะผึ้งใหม่อะไรอย่างเงี้ยแบบนี้นะสำหรับสิ่งที่ไม่หลุดก็ไม่รู้นะจะมีสัตว์เลี้ยงอะไรอีกหรือเปล่านะ แต่ว่า แล้วก็สำหรับ summer นะผม เหมือนว่าจะมีอัปเดต summer ด้วยนะแต่ว่าไม่ใช่คือของคืนนี้นะน่าจะเป็นวันที่21อะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะผมก็เห็นเขาบอกว่าเป็น summer นะ ผมก็ไม่รู้ว่า summer หรือว่าเป็นไอ้ที่มันเป็นวันหยุดของฝรั่งเนี่ยมันตอนไหนนะ <laughs> แต่เห็นว่าเป็นวันที่21นะหรือว่าถัดจากอัปเดตนี้ไปอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะมั้ง ก็จะเป็นในเรื่องของ summer นะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าจะมีไดโนเสาร์มาโอ้โหคือแบบผมรอมานานมากนะไดโนเสาร์เนี่ย โอ้อันนี้ ตกแต่งได้สวยมาก เป็นไดโนเสาร์เนาะผมนี่รอมานานมากเลยไดโนเสาร์โคตรอยากเห็นนะ ไดโนเสาร์นะแล้วก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีมังกรเหมือนกันนะ คือมังกรเนี่ย <laughs> ก็จะเป็น buff ไฟใช่ไหม จากที่เดานะเป็น buff ไฟ <laughs> เป็น buff ไหม้อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะเป็นไปได้ว่า จะดีกว่าตัวน้ำผึ้งนะ ทุยน้ำผึ้งอะไรพูดไปทั่วอีกแล้ว <laughs> อาจจะดีกว่านกฮูกย่าง <coughs> ใช่ไหม เพราะว่านกฮูกย่างเนี่ยอาจจะแบบ มีโอกาสติดเผาไหม้อะไรเงี้ยแต่ว่า มังกรแดงอาจจะติดเผาไหม้ 100% อะไรเงี้ยก็ว่าไปนะ แต่ผมก็เดาไปเรื่อยนะบางทีนกฮูกย่างเนี่ยอาจจะไม่ได้ ช่วยให้เป็นบัฟเผาไหม้ก็ได้นะครับผม นะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับเตรียมพร้อมสำหรับอัปเดตเนาะ แล้วก็เตรียมน้ำผึ้งกันไว้เยอะๆนะผมเอาละครับสำหรับรอบนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ